มันมากเกิดมาไม่เคยดูมวยอ่ะเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็ชอบมากอินเดียมีเนี่ยแจกเต็มเลยอ่ะนี่จะมาเนี่ย
เสียดายไหมครับ
แล้ว
เอ ครับ
ยาวเป็นไงบ้างหายเลยยัง
เหนื่อยนิดหน่อยครับขยับเส้นขยับซ้าย
เป็นไงบ้างเกมเกมสุดมันเลยนะ
เสียวหมัดอย่างเดียวชอบแรกไม่แรกเขาก็เอาความมันนะครับผมบอกแล้วพลาดคือพลาดแต่ว่าเอาเอาพี่น้องเราแฟนมวยเข้ามาซื้อตั๋วเข้ามาดูเนี่ยเขาไม่ต้องเสีย
เอาให้คุ้มค่าตั๋วที่เขาตีตีเข้ามา
ค่าตั๋วเขาแพงอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปเต็มที่เราครับถึงว่าจะไม่ต้อง save ร่างกายจริงเราก็ต้องต่อยเต็มที่เป็นหน้าที่เรา
หน้าที่เราต่อยเต็มที่ให้ถูกใจคน
ใช่ครับ
คนมวยที่เข้ามาดูนะ
ใช่ครับว่าจะเอาให้น็อกเขามีอาชีพมาเชียร์มาให้น็อก
ถ้าน็อกอาชีพอาชีพจะได้
สี่แสนสี่แสนครับ
ถ้าน็อกอาชีพสี่แสนเลย
ครับ
ได้แสน
แต่เสียดายครับผมแตกแบบไม่มีตาเลยครับเมื่อกี้เสียดายหมอก็ใจแข็งครับ
หมอหมอใจแข็งให้ชกต่อถ้าถ้าหมอจับเมื่อกี้นี่สี่แสนเป็นของเราแล้ว
ผมจะขอบคุณหมอเป็นอย่างมากครับ
แล้วเป็นไงโมฮัมเหม็ดมาวันนี้โมฮัมหมัด
หมัดหมัดดีครับตอนแรกก็ตกใจหมัดเหมือนกันครับหมัดเขาก็โอเคครับพอจับจังหวะได้ก็เราเลือกได้เราต่อยได้ครับแต่โดนเหมือนกันครับโดนเข้าท้ายทอย
เขาต่อยวันนี้เหนื่อยนะแต่ว่าเหมือนเห็นเห็นเนี่ยยาวสนุกกับเกมการชก
ใช่ครับเราเริ่มเคลื่อนไหวตลอดครับได้ต่อยมาเหมือนตอนที่ผมบอกผมไม่ค่อยได้ต่อยมันก็จะช้าจะอืดจะทำอะไรคิดแล้วออกกันไม่ได้ครับนี่เราคิดเราอยากเล่นอะไรก็เล่นได้หมด
วันนี้วันนี้บรรยากาศในเวทีเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ผมตื่นเต้นมากครับผมต่อยมวยขนาดนี้ผมยังตื่นเต้นเลยเพราะอยู่กับประวัติศาสตร์นะครับแบบว่าแบบที่สุดนะครับพี่บัวขาวตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กหัดมวยใหม่เลยเราได้มาต่อยรายการนี้เหมือนกับฝันนะครับพี่ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
อยากมอบชัยชนะนี้ให้กับใครครับ
ก็ขอบคุณคุณทีมครับขอบคุณอาจารย์แล้วขอบคุณพ่อกับแม่ขอบคุณพี่น้องร่วมค่ายทุกคนแล้วขอบคุณพี่น้องชาวไทยครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมผมทำให้เต็มที่แล้วครับขอบคุณครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยอีกทีแฟนมวย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมพัฒนาตัวเองไปให้เรื่อยครับจะทำให้แบบตัวเอง go inter ได้ต่อยให้สนุกขึ้นขึ้นมากไปครับ
คอมเมนต์ถามมาว่ารายการมวยไทยล่ะ
ผมไม่มีเลยครับหายไปเลยครับ
เป็นเป็นเป็นเพราะอะไร
ไม่มีน้ำหนักครับ
อ๋อน้ำหนักเราไปปล่อยเท่าไหร่ยาว
ผมไปปล่อยแค่เจ็ดสิบสามเนี่ยครับเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสอง
ที่เราทำได้เล็กสุดเท่าไหร่
ผมว่าร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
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 เมาหมัดแล้ว
ฟื้นแล้วนะ
ครับ
แฟนมาทางบ้านหายห่วงได้ละ
ครับผม
โอเคน้องยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ครับ